ว่าแล้วไปครับไป มาครับ วันนี้เปลี่ยนครับจากขับ10 ล้อมาขับแมคโครครับวันนี้ครับมาดูกันครับผม FC ครับมาเอาหินด้วยครับผม มาดูครับวุฒเกอร์ครับวันที่รถติดลมมาแล้วนะครับไอ้ลงครับขับไอ้ลมติดลมครับวันนั้นที่ผม ดีดดำขึ้นให้ครับอ๋อก็มาพบกับทีมงานสายยนต์ดินซิ่งครับสวัสดีนะครับผม นี่รถผมก็ตักอยู่ใกล้นะครับผมเดินมาครับมาถ่ายครับนี่ ตรงนู้นครับรถผมครับเห็นแต่อยู่นั่นครับ อยู่ใกล้กันนี่แล้วผม คันนี้น้ำมันเครื่องออกท่อหายใจครับใครรู้สาเหตุ บอกด้วยนะครับ PC 200รุ่น6นี่ครับผม เรื่องเครื่องแรงเท่าไหร่ยิ่งออกแรงครับออกท่อหายใจครับ ทำแหวนเปลี่ยนแหวน เปลี่ยนวาล์วครับทำ ฝาสูบใหม่หมดครับแต่ว่ายังออกเหมือนเดิม ฮะ
รอบเอง
ลุงแส ลุงแส
วันวะ ที่เกม
ฮะ
โรงงานที่เกม
พูดหรอห่วยพูดหรอ
เราสู่ทางเขานะ
โอ้ ดินแข็งครับแต่ว่าลูกรังนี่สวยงามครับผม ไอยงลงแสนะ ไอยงนะ
เล่าอยู่อ่ะ
เจ้าแล้ว
โรงงานเราตัวโรงงานทาง ไอ้ไปลงเนี่ย
ทางแส ทางรถเจ็ดเจ็ดมา ก็เล่นเที่ยวละ1,200เนาะ
ฮะ
ก็เล่นเที่ยวละ1,200ไม่รอบนั้น
ใคร
สุมทางแล้ว
ใครวะ
รถตู้ส่วงให้งานไหนนะ
ฮะ
รถตู้ส่วงนะ
ได้ไปเฮ็ดตรงไทย
อ๋อเพศอย่างพวกงานยัง
พูดต่อวะพูดต่อโรงเรียนอย่างไม่รู้จักกู
เราซื้อให้เลือกไหมวะ
ไม่ได้รถเกี่ยว
ผู้ใหญ่ครับซะนะ ผู้ใหญ่ครับ
กูอะ โจ้ละ พอแล้วพอแล้ว
ซื้อ140มาป่ะ
ฮะ
จากชั่วโมงนะ
ชั่วโมงอะ8,000 ชั่วโมงอะ
โอ้
วางนี่แหละ
รุ่นไหน
ทุกเอก
สุเปียกเลยบ่ ไปคุณต่อพุทธวาผู้ใดรับได้ลูกชายวะ
ของพ่อคำเดือน พอแล้ว
ใส่แล้วใส่แล้ว โอ้ นำทางนี่ไม่ต้องพูดถึงครับเฮียซะ
ไม่เกี่ยวเนื้อ
แย่ไปพุ่นแย่ไปเมื่อไหร่นะแย่ไปเมื่อไหร่
ตัวใครมันกดต่อ โอ้ยไปไปตะโกนไปครับ
เออ
ถ้าไปว่ายินสิบกูเจียวเชี่ยเขาเจียวเขาไหน
เออ
สิบกูเจียวอ่ะไปเขายิงค่าน้ำมันเขาเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว คำคุณครับคำคุณ ไอยงมาวะไอยงนี่นะ ตุนกจะมาเอานี่หรอรอบหน้า ตุนกสอแลนเราจะกลับบ้านแล้วค่ำแล้ว ลูกรังอย่างสวยงามครับผม มันตักเปลือง